First of all, congratulations for for the promotion. Yeah. Congratulations for promotion. How was your feel now? Oh my god. Fantastic. This is the drama. I Yeah. s e e I know. Uh, For support support for Dragon. Everyone, thank you so much. ก็ไทยกาก็บอกนะครับว่าก็วันนี้ก็ถือว่าพิเศษเป็นวันที่พิเศษเลย นะครับแล้วก็มันก็ทำให้แล้วก็ขอบคุณถึงแฟนๆด้วยเพราะว่าวันนี้มันก็ดราม่าพอสมควรนะครับโอเคเดี okay. game, uh, ๋ยวเซคันด์ควอชัเนเฟิร์สเกมอ่ายูทีมบีไ5วันนิวแอนด์ทูเดย์ยูแฮฟทูสกอร์จะโกะฟอร์ r y i n g งทูวินอสิเพ r e s s u r e for for this game today yes this uh last game uh, change tactic only defensive focus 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 0001เกมไม่เป็นไร never mind มา e ัมแบ็กนี s yes. yes. Today, s e s i s ตร์วั t น r ้ต้อ a ไ y e e อ็พูดถึงเกมเกมที่ผ่านมาก็ยอมว่ามีกดได้บ้างเพราะว่าเล่นเกมรับนะครับเล่นเกมรับมาเมื่อเกมที่แล้วแล้วก เหมือนว่าเกมนี้ก็เปลี่ยนแทาสติกมามาเล่นแบบดันเคสสูงขึ้นทำให้โอกาสที่ทีมเองสามารถตัดแบบขนแบบแบบาดการกลับมาดีขึ้นได้นะครับแล้วก็พูดถึงพูดถึงหลายอย่างเลยนะครับพูดถึงเรื่องของแฟนๆพวกนี้ด้วยก็มีส่วนเหมือนกันนะครับโอเคเ h ลัสวันมัน a ี่แฟนคัมมิ่งเฮียทูคอนทูซับทูซัพพอร์ตยูทีเอมซัพพอร์ตอยู่แทน t ูแทนแอนด์เดอะเอนด์ออฟสตอรี่ยูอาร์โปรโมท What do you want to say to the fans? To the fans? Okay. Uh, support for We Are Dragon. Thank you so much. Uh, let's go together. Direct <laughs> Thank you so much.